สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมากินข้าวปุ้นซาวเด้อจ้ะ เฮ็ดน้ำมันก่อนนะจ้ะ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ใส่กะปินำ เฮ็ดน้ำซาวก่อน รอบนี้สิใส่พริกสด ใส่กะปิแล้วก็ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าลงไปเลยจ้า ลุยนี่จ้ะ ใส่รสดีนำ แค่นี้เด้ รอเดือดก่อน สิลวกผัก ลวกผัก ลวกถั่วก่อน ลวกถั่วแล้วก็จะลวกผักบุ้ง ลวกผักบุ้งบาดตานี่ ลวกผักบุ้งใส่ข้าวปุ้นซาวจ้ะ ลวกเป็นต้นเลย ให้สุกก่อน สุกจักหน่อยก่อน ผักบุ้งก็สุกเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปทำการซาวข้าวปุ้นเลยจ้ะ ตำพริกใส่น้ำข้าวปุ้นซาวเลยจ้ะ เราจะใส่พริกสด ทุกทีเราจะใส่พริกผง รอบนี้เราจะใส่พริกสดกัน เป็นตาเผ็ดแท้ บ่ปากโปซะบ่ ใส่ผักแล้วเด้อจ้ะ ผักบุ้งลวก ต้นหอม ผักชี แล้วก็ถั่ว แล้วก็มาโรยพริก โรยพริกสด ก็ใส่น้ำปลาร้าต้มของเราลงไป ข้าวปุ้นซาวพริกสด พริก กระเทียม รากผักชี ตำ ตำ ชิมดู สุดยอด หอม เผ็ดมาก แซ่บ พริกสด ข้าวปุ้นซาวพริกสด ผักบุ้งเป็นต้น แซ่บ หมากป่องแป้ง หอม ว่ะ หอม ตำรากผักชีใส่นำ นัวคัก แซ่บหลาย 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 ว้าย แซ่บ อิ่มเหรอ แซ่บอีหลี หอมหอมเนาะ ตำพริกใส่รากผักชีนำ หอม มันแต่ว่าอิ่มบ่เซาจักเทื่อ มันแซ่บ แต่ว่าจุกแล้ว ให้ท้องแตก เนี่ย เฮ็ดแต่น้ำ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ข้าวปุ้นซาว ใส่พริกสด ตำพริกกระเทียมแล้วก็รากผักชีใส่ หอมจั่งซี้แล้วแซ่บ อ่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า จั่งใดก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องฮังหนู Channel ด้วยนะจ้า เพื่อเป็นกำลังใจจ้า แซ่บแซ่บจั่งซี้เลย ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ